รักคลายล็อกแล้วค่ะ ครูลิลลี่เปิดภาพหวานกัน นภัทรและมารีเบิร์นเนอร์ตีแบดร่วมกันค่ะ สำหรับมารีเบิร์นเนอร์กับหนุ่มกัน นภัทรยินใจเอื้อก็ได้กลับมาหวานกันเหมือนเดิมแล้วนะคะ จากที่เคยมีปัญหามีประเด็นต่างๆว่าเป็นข่าวเลิกรากัน และในขณะนี้ก็กลับมาตีแบดยิ้มหวานด้วยกัน หลังจากที่คุณครูภาษาไทยชื่อดังครูลิลลี่หรือกิตมาโนชโรจนสาเผยภาพมาตีแบดกับน้องๆทำเอาแฟนคลับของทั้งกันและมารีฟินไปตามๆกันค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่านักเรียนของครูลิลลี่แอบดีใจไปด้วยเลยเมื่อนักร้องขวัญใจอย่างกัน นภัทรและมารีเบิร์นเนอร์นางเอกชื่อดังที่แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีปัญหาในความสัมพันธ์แต่ก็กลับมาดีกันแล้วค่ะและสานรักกันใหม่อีกครั้งต้องบอกเลยว่าเป็นภาพหมู่ครั้งแรกทั้งคู่ที่มีซีนหวานมาอวดการันตีว่าดีกันแล้วนะคะโดยครูลิลลี่ครูภาษาไทยชื่อดังอวดภาพนี้บอกเลยว่าฟินกันทั้งสนามแบดจ้ากองเชียร์ยิ้มเลยเจอภาพหวานแบบนี้สัญญาณดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ